ไคร้ กระเทียม หอมกระเทียม ข่า ขิง กระชาย ใบมะกรูด ลูกมะกรูด ค่ะ ปริมาณนี่ก็ไม่มีฟิกค่ะ เราดูจากภาชนะที่เรามี อันนี้คือหม้อใหญ่ ใส่น้ำครึ่งหม้อ ปริมาณต่างๆก็ให้มันสมดุลกัน แล้วก็ต้ม ให้เดือด ทิ้งไว้30 นาที ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ ใกล้จะได้เวลาละ หอมมากเลย ก็สมุนไพรต่างๆก็ เข้ากันแล้ว ระเหยออกมาแล้ว หอมคุ้งทั่วห้องครัวเลย ครบ30 นาทีแล้วเราก็ปล่อยให้เย็น หรือว่าจะทานอุ่นๆ หรือว่าเย็น กรอกใส่ กระบอกเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ทานวันต่อไปก็ได้ค่ะ น้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพร เสริมภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายจ้ะ สารพัดประโยชน์ เดี๋ยวจะมาลง ประโยชน์ของ สมุนไพรต่างๆ ไว้ในคลิปให้ดูค่ะ สมุนไพรบ้านเราก็ หาง่ายค่ะ ราคาก็ไม่แพง ทำได้ง่ายๆ ลองกันดูค่ะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อให้ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ